วิตามินรวมยี่ห้อไหนดีที่สุด ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 1 กันเลยดีกว่า แบมแนะนำเลยนะคะกับตัวนี้วิตามินรวมพลัสซิงค์จาก The Nature ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมาในรูปแบบของเม็ดค่ะ 1 กระปุกมีถึง 30 เม็ดเลยทีเดียว และใน 1 เม็ดนะคะก็จะประกอบไปด้วยวิตามิน A B รวม C D3 E K1 และซิงค์ค่ะ มาถึงอันดับที่ 2 กันบ้างดีกว่าค่ะ แบมขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ กับวิตามินรวมจากแบรนด์โมริคามิค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมาในรูปแบบแคปซูลค่ะ 1 กระปุกมีถึง 30 แคปซูล และใน 1 แคปซูลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวิตามิน A B รวม C D3 E และ K1 ค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 3 กันบ้างดีกว่าค่ะ แบมแนะนำเลยนะคะ กับตัวนี้วิตามินรวมและแร่ธาตุรวมจากอินูวิคค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมาในรูปแบบของแคปซูล 1 กระปุกเนี่ยมีถึง 30 แคปซูลเลยค่ะ และใน 1 แคปซูลนะคะจะประกอบไปด้วยวิตามิน A B รวม C D3 E K1 L-glutamine BCAA ซิงค์ copper ซีลีเนียม แมกนีเซียม แมงกานีส และแคลเซียมนั่นเองค่ะ มาถึงกันที่อันดับที่ 4 แล้วนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะกับตัวนี้วิตามินรวมและแร่ธาตุรวมจากแบรนด์โอเนทิเรลซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะมาในรูปแบบของแคปซูลเช่นเดียวกัน 1 กระปุกมีถึง 30 แคปซูล และ 1 แคปซูลนะคะก็จะประกอบไปด้วยวิตามิน A B รวม C D3 E K1 L-glutamine BCAA soy protein ซิงค์ copper ซีลีเนียม แมกนีเซียม แมงกานีส แคลเซียม และธาตุเหล็กค่ะ มาถึงอันดับสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับอันดับที่ 5 พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับตัวนี้วิตามินรวมและแร่ธาตุรวมจากไบโอแคปค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมาในรูปแบบของแคปซูลค่ะ 1 กระปุกจะมีถึง 30 แคปซูลเลยทีเดียวค่ะ และใน 1 แคปซูลนะคะก็จะประกอบไปด้วยวิตามิน A B รวม C D3 E K1 L-glutamine BCAA soy protein ซิงค์ copper ซีลีเนียม แมกนีเซียม แมงกานีส และแคลเซียมนั่นเอง และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิตามินรวมที่ดีที่สุดที่แบมนำมาฝากทุกคนในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าใครที่ชอบและอยากไปซื้อลองรับประทานก็สามารถเลือกซื้อได้หลากหลายช่องทางค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของแบมแล้วจะเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ